ประมาณห้าหมื่นเฮียแป๊ะประธานกกตรท่านโอเคแล้ว ทีนี้ตรงนี้เห็นว่ามันร้อนเพื่อให้ทำกิจกรรมได้ทั้งหมดก็จะให้ทำเหมือนเป็นระแนง
ระแนงไม้ค่ะ
ระแนงไม้
แดดมันเข้ามาข้างใน
เข้าข้างหน้าเลยค่ะข้างหน้าเพราะถ้าวันที่เด็กมาท่านเด็กจะเต็มหมดเลย
ล้างอยู่ด้านหน้าครับทางเข้าเลยครับ เราจะให้ล้างตอนขาออกออกนอกครับ
ตอนนี้ก็ร้องเรียนคือ
ฝุ่นค่ะแต่ก็
ตอนนี้น่าจะเป็นช่วง
ช่วงแรกๆตอนนั้นน่ะก็เลยบอกให้ทำมาตรการให้อย่างถาวรแล้วก็
ตัวรั้วก็สามเมตรแล้ว ขนาดขึ้นไปอีกเมตรเมตร เมตรเมตรกว่า
เราจะมีขึ้นไปอีกสองเมตรห้าสิบในรั้วระแนง เราขึ้นไปหลังขึ้นตอนช่วง
เราเราขึ้นรั้วเลื่อนติด
เพราะว่าสี่แยกติด
นี่ต้องถามพี่เขาให้พี่เขาอธิบาย มา บอกพี่
เจ้าของพื้นที่
ท่านรองบอกโยนก่อนนะครับพอดี
บ้านนี้ทำน้ำหมักค่ะ
สวัสดีครับ
น้ำหมักชีวภาพ
ถนัดตรวจตึกนะครับคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ คุณพี่ระดาทำน้ำหมัก
สงสงสงสัยเรื่อง สองจุดห้า เลยค่ะ
ว่า
ระดานี่ตั้งใจจะทำไอ้จุลินทรีย์อะสำหรับไปหมักต่อสั่ง แล้วก็เคยทดลองมาแล้วเมื่อประมาณ สิบสาม สิบสี่ ปีที่แล้ว ซึ่งซึ่งรองเกษตรบางเลนเนี่ยเคยเคยเอาไปใช้แล้วตัวเขาเองเอาไปขาย แต่คราวนี้ระดาอยากจะ เมื่อประมาณสักสองเดือนที่แล้ว
อาจารย์นั้นนำทัวร์
ที่ที่อะไรนะ
นำทัวร์
คลองบางเชือกหนังน้ำใสนะคะ ซึ่งกทมก็ดูแลเก็บขยะ ต้นต้นนี้หลายสิบปีมากเลยนะคะ ต้นนี้หลายสิบปีมากแล้วค่ะ
เอาไปไปไหนคะ
บางอย่าง
เย่ ไม่เคยเห็นต้น หนาขนาดนี้
แล้วไปดูว่า
<laughs>
มันไม่ดำไง
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับมา
เมื่อก่อนขยะลอยเต็มเลย
นะครับ
กทมก็จะมาช่วย
นะครับก็เป็น
ทำอะไรเก็บขยะ
น้ำด้วย
มีขยะ เดี๋ยวกลับมาแวะนะคะ เดี๋ยวขอไปบ้านสวนโบนัสค่ะ
แค่เดินผ่านก็
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ของบ้านสวนโบนัสค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านรองผู้ว่าค่ะ
ครับยินดี ครับยินดีต้อนรับด้วย
ท่านผอเขตภาษีเจริญ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่แนะนำเลยค่ะอะไรน่าสนใจ
อ่า เอ่ออยู่หลังหนึ่งหลังใหญ่ทำมาตั้งแต่ต้นแล้ว แล้วตรงนี้เนี่ยก็พัฒนาเป็นสวนเกษตรอินทรีย์ปลอดสารพิษเพื่อทำ
วันนี้ก็เป็นสวนเกษตรอินทรีย์นะ ก็ปลูกวันนี้กินได้วัน
โทษนี่ได้ไหม
ต้อนรับนะครับก็ยินดีต้อนรับ
ช่วยเหลือกันโดยไม่ใช้
สมาชิกของ
อย่างเช่น
สภาเยาวชน
ที่เป็นสมาชิกก็จะมาฝากทักษะกับเราไว้
เขต
อย่างเช่นฝากซ่อมประปาไฟฟ้าเบื้องต้น
ประธานชุมชน
ซ่อมแซมเสื้อผ้าตัดผม ล้างรถอะไรอย่างเงี้ย
จะ ขอกล่าวต้อนรับพร้อมๆกันนะครับ ครับ
สภาเยาวชนจากเขต
ตอนนี้ก็ ครับก็เรียนเชิญ เรียนเชิญ ชุมชนหมดเลยครับ คือว่า ต้อนรับทุกคนว่าใน พื้นที่กรุงเทพมหานครหลายๆที่เนี่ย อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีของการที่ชุมชนเข้มแข็งแล้วพัฒนาให้พื้นที่เนี่ย ดูอบอุ่นนะแล้วก็มีการช่วยเหลือกัน ก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้พวกเรามาเรียนรู้ซึ่งกันนะเราเป็นคนในกรุงเทพมา ไปดูย่านที่ย่านนี้นะเก็บสิ่งดีๆมา
สวัสดีครับ ขอบคุณทางชุมชนครับที่นี่น่าจะเป็นตัวอย่าง ทำพัฒนาปรับปรุงด้วยนะครับ ไม่หยุดเลย ไม่รอเขต เรานำเขตด้วยซ้ำนะครับ ก็ต้องขอบคุณทางชุมชนมากๆ แล้วก็ยังไงเรามีหลาย ๆ นโยบายที่มาสนับสนุนนะครับ ก็อยากให้ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะที่คนเข้ามาได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ขอบคุณทางชุมชนทุกคนนะครับ มีอะไรสนับสนุนก็บอกทางผอเขตได้เลยนะครับ เราช่วยกัน
นำไปก่อนได้ต้องรอค่อยๆค่ะ
สวัสดีครับ
งานกองทุนหมู่บ้านงานกองทุนหมู่บ้านเนี่ยเป็นการ บรรเทาความความทุกข์ของสมาชิก และก็ส่งเสริมให้สมาชิกออมเงินด้วยค่ะ แล้วเราก็จะมี ศูนย์สุขภาพชุมชนศูนย์สุขภาพชุมชนเนี่ยไว้สำหรับบริการแล้วเราก็จะมีวิสาหกิจชุมชน วิสาหกิจชุมชนของเราเนี่ยเรารวมตัว เพราะว่ากลิ่นหอมใบเตย แล้วก็จะมีมี และอันนี้ก็เป็นเป็นงานใหม่ที่เราเกิดขึ้นในปีนี้คือ อ่าเนี่ยเป็นงานของของนี้ แล้วจากดอกไม้สดเนี่ยเราก็เอามาทำเป็นกระดาษ ที่สองที่นักอุดมรังสี สูงอายุ โดยกศนมาสอนให้เราทำตะกร้าค่ะ
มีขนาดเดียวใช่ไหมคะ
อัน
สวยนะ
สนใจก็ซื้อได้เรายินดี ค่ะ ไปวัดอันวาหิ้วของค่ะ
ครับครับหนึ่งสองสามครับ ครับนะครับ สร้างสุขภาพอนามัยนะครับในชุมชน ตอนนี้แต่ละเรื่องเนี่ยมันมีคณะทำงานทุกเรื่องนะครับ คราวนี้ที่เราสำเร็จและพัฒนายั่งยืนได้เนี่ยด้วยการมีส่วนร่วมของพี่น้องในชุมชน และแบ่งบทบาทการทำงาน แล้วก็การสร้างทุนให้กับในชุมชน ในแต่ละเรื่องมันก็จะพัฒนาไปสู่ความยั่งยืนและพัฒนากระบวนการตั้งแต่เรื่องการจัดการขยะ คราวนี้การจัดการขยะก็จะมีทีม
คนนะครับ ทุกคนนะครับ ได้เอามาใส่เรา ให้กับคณะทำงานมาคัดแยกนะครับ นี่ก็ อันนี้ก็จะเป็นขยะอันตรายนะครับ ขวดละสิบห้าบาท นะครับแต่ว่าพ่อค้ากำพร้าทั้งหลายส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้านะครับที่สมาชิกเอ่อมาเอ่อเอามาบริจาคให้แล้วทีนี้ผมก็จะบริจาคให้กับพ่อค้าพ่อค้าที่เขาจะเอาไปวางขายในกระดินนะครับตรงนี้ก็เขาจะไปต่อยอดอะไรของเขาก็เรื่องของทุกท่านดีกว่าให้เป็นขยะเป็นภาระของกทม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นถังขยะของชุมชน คือสมาชิกก็จะมาใส่เอามาใส่ให้ โลหะกระป๋องแก้วพลาสติกกระดาษ กระดาษลังอย่างเงี้ยครับและทีนี้ผมก็ ก็ ที่ไป สังคมภายนอก แล้วก็จะทำให้กทมของเราจะได้ลดภาระตรงนี้ด้วย
แล้วเป็นภาระนะครับเป็นภาระของประเทศเลยไม่ใช่ของพื้นที่เขตอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถจัดการเศษอาหารอินทรีย์ได้ตั้งแต่ต้นทางและสามารถจัดการเองนำไปสู่การสร้างนวัตกรรมอื่นๆที่นี่มีการจัดการเศษอาหารอินทรีย์จากครัวเรือนหรือว่าฟู้ดเวสต์นะครับให้พี่น้องเนี่ยนำอาหารมาที่จุดพักอาหารข้างในนะครับจุดพักอาหารให้เราแล้วเราก็นำมาเลี้ยงหนอนแมลงวันลายหรือว่า บี เอฟ เอส นะครับเดี๋ยวเราจะไปชมห้องปลอดฝุ่นที่นี่เราได้รับรอง
อ่า
กั้น ระดับเขาเรียกว่าอะไรห้องปลอดฝุ่นระดับดีมากอยู่ที่วิธีการคิดพอมีมะเขือเทศเอามาทำสบู่ซะ
ใช่ครับ
เราก็ได้ใช้เราได้ไถเห็นไหมฮะมันก็ง่ายตอนนี้นำไปสู่เรื่องของการ
น้ำไหมคะ ค่ะ
อันนี้ชิมได้เลยอ่าเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนแล้วก็ชิมอันนี้เป็นขนมโคกะทิขนมโคกะทินะครับแล้วอันนี้เป็นสร้างมูลค่าได้จากขนมต้มมา จะมีเสียงตามสายมีเรื่องอะไรประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องได้รับทราบ ครับเชิญครับ ชิมก่อนไหนชิมตรงไหนอยู่ไหน
ขนมเปี๊ยะ
เอามาชิมก่อนเอามาชิมก่อนถ้าถ้าไม่อร่อยไม่ต้องซื้อ
สุดท้ายแล้วนะสุดท้ายแล้วนะ
สุดท้ายแล้วครับแค่นี้พอแค่นี้พอ เพราะว่า
ไปเอารถตู้มา
ถ้ามาอยู่ที่นี่ต้องมาอยู่สามชั่วโมงครับถึงจะเรียนรู้แล้วก็จบจบทริปครับชิมเลย
ทางลงเหมือนเดิม ระหว่างรอ มีมีที่อันนั้นง่ายๆเลย
มีที่พักระหว่างกลางก็ถือว่า
อ่าหลบหลบกัน
แบบเราไป ไปเที่ยวสะพานข้ามแม่น้ำแควครับผม
เฮ้ย มีพลมีพล
มีคนมีคน
ใช้คาดู แล้วมันก็จะไปขโมยดูจะพอรับไหว
เดี๋ยวพี่นี่ก็ไป
เรียกคลองคลองอธิพล อธิพล
ตรงประตูน้ำคลองบอนนะครับ มันมีสะพานด้วยครับ มันมีสะพานใต้ประตูคลองบอนประตูน้ำมันมีสะพาน ตรงนั้นมันมีเศษ
ไปพี่พี่
เป็นหิน
พี่เราเดินไปทาง
แล้วมันเวลาน้ำมันลงมากเนี่ยเดือนหน้าเนี่ยคือเนี่ยเราตอนบ่ายๆเนี่ย มันจะเป็นทางแคบมากที่เรือสามารถเรือแท็กซี่มันจะผ่านได้มันจะติดใต้คลอง มันเป็นหินด้วยรบกวน
มันเป็นหินหน้าหน้าคือว่าหินเศษหินเก็บของ
ใต้สะพานเลยตรงใต้สะพานเลยครับตรงประตู ของทหารเรือ ที่เขื่อนน่ะมันเทลงมาอย่างเงี้ย ทหารเรือเขาไม่ทำทำอะไรได้บ้างถ้าเกิดมันถล่มลงมาเนี่ยมันเข้าอะไรไม่ได้
เดี๋ยวให้
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ท่านเหนื่อย
โอ้ยสบาย
ถ้ามันเราได้คุณก็จะเรียกคลองมันก็จะช่วยนักท่องเที่ยวให้เดินเข้ามาที่แบบซอยก็จะ
เส้นเดียวที่
อันอันนี้ละครับเนี่ย อันนี้ ได้ได้ ย้ายเลยนะพี่ย้ายเลยนิดเดียวฮะแต่นี่นี่เป็นที่วัดที่วัดอนุญาตหมดแล้ว จากนี่ไปก็แค่
เอาละครับหนึ่ง
นี่ต้นต้นโพแบบจากจากไหนบ้างครับทำไมมันดู
ของเดิมอยู่ไหม
ของเดิมอ่ะ
ของเดิม
ดูแกรนมากเลยนะ
ลีลีชื่อคลองอะไร
นี่คลองอะไร
ลีชื่อ อ๋อชุมนี้ของ ลีฉัน
เขาก็มีทางเข้าออก
เขาเป็นเหมือนตัวยูอะค่ะ เป็นตัวยู
<laughs>
แล้วถ้าสมมุติว่าอันนี้ผมผมอยากจะเสนอเนาะ ถ้าสมมุติว่าเรานะครับ ไม่มีที่ที่ทิ้งขยะที่เป็นถังขยะคัดแยก เพราะว่าทางวัดก็คงจะไม่ให้เราไปตั้งสี่ถังใหญ่ๆแน่ๆนะครับอันนี้เขาก็ให้ตั้ง สองถังที่ผมเห็นเนาะ คราวนี้เรา เราจะประกาศให้ให้ชาวบ้านรู้ไหมว่า ถ้าจะทำตามที่ราชการกำหนดมาตามระเบียบเนี่ย ถ้าสมมุติว่าวันจันทร์ให้ทิ้งขยะแห้ง วัน
ได้ได้แต่แต่ตรงส่วนด้านนี้เป็น
เขาให้จากหลังวัดบางบอนออกแสมดำได้ ผมก็บอกท่านว่าท่านต้องไปเซ็นยินยอมที่เท่าไหร่ แล้วเราก็จะแจ้งไว้ตรงนี้แต่ถ้าเมื่อไหร่ท่านจะปิดถนนท่านจะต้องจ่ายให้กับกรุงเทพมหานคร
ภาษีเจริญบางหว้าหมู่สิบห้านะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ย มันมี สะพานทางเดิน นะครับ สำหรับคนข้ามนะครับแล้วตอนหลังเขาก็ได้ดัดแปลง
นี่เป็นของจิ๋วนะครับเป็นในแฟนของ
อยู่ในชุมชนใช่ค่ะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์เป็นผลิตภัณฑ์ในชุมชนนะคะ ค่ะเป็นส่วน ค่ะ ค่ะค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ในชุมชนนะคะน้องๆน้องๆในชุมชนนะคะก็ ร่วมมือร่วมใจกันนะคะเพื่อที่ จะมาสาธิตการปั้นของจิ๋วนะคะ เป็นการรวมตัวของเด็กๆวันนี้ในวันปิดเทอมนะคะแล้วก็ เป็นการฝึกสมาธิของเด็กเพื่อ
ผมชอบกินใบเตย ทำนานไหมลูกสองชั่วโมง นานอยู่ โอ้ สามสาว
ใช้ได้เช่นเป็นพวกน้ำหมัก ยิ่งได้น้ำหมักที่มีผลไม้รสเปรี้ยวค่ะค่า พี เอช มันเท่ากับสี่มันใช้แทนสารกำจัดคราบได้เลย ถ้าในสูตรของน้ำยาล้างจานธรรมชาตินะคะใช้ตัวนั้นได้เลยนะคะแล้วก็ล้างได้
สะพานเก่าที่สวยๆใช่ไหมแต่เขาก็ไปเอาแบบ ยางมะตอย เออเป็นแท่งเป็นแท่งเป็นแท่งต่อกัน
แล้วไอ้คนที่ร้องมันก็รู้สึกผิดไง
มันมันไม่เข้ากันมันไม่สวยไง
พี่พี่เครือข่ายอ่ะ
เรามาเดิน
ตกไปข้างล่างเดี๋ยวก็ บาดเจ็บเล็กน้อย
มีการทำเองเลย